บนี้นะคะ กดลงไปแทน tamper ได้เลยค่ะ ค่อยๆ กด tap ลงไปแบบนี้นะคะ อย่ากดดันลงไปจนแน่นนะคะ ลองสังเกตดูนะคะว่าจะยังมีพื้นที่ว่างเหลืออยู่นิดหน่อยค่ะ ถ้าใครที่ไม่ชอบดื่มกาแฟรสชาติเข้มข้น ก็ใส่ประมาณนี้ได้เลยค่ะ แต่แก้มยุ้ยต้องการดื่มกาแฟที่มีรสชาติเข้มข้นมากๆ ก็จะเติมกาแฟลงไปเพิ่มอีกนิดนึงค่ะ จากนั้นนะคะ แก้มยุ้ยก็จะใช้ด้าม tamp ของช้อนตวงกาแฟนะคะ กดลงไปเหมือนเดิมเลยค่ะ แทมลงไปเบาๆนะคะ เสร็จแล้วก็จะได้หน้ากาแฟเรียบๆเนียนๆสวยๆแบบนี้เลยค่ะ ถ้ามีเศษเมล็ดกาแฟเกาะอยู่ด้านบนแบบนี้นะคะ ให้ปัดๆลงมาแบบนี้นะ จากนั้นให้นำกระดาษกรองไปจุ่มน้ำนะคะ ให้เปียกและนำไปแปะไว้ตรงแผ่นกรองตรงนี้ค่ะนำโมก้าพอตทั้งสองส่วนมาประกบกันและหมุนปิดให้แน่นค่ะ จากนั้นแก้มยุ้ยจะนำโมก้าพอตขึ้นไปวางไว้บนเตาไฟฟ้าแบบ